สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับ EP นี้ขออนุญาตนำเสนอพระผงพระไพรีพินาศนะคะ ที่ด้านหน้าเนี่ยอาจจะดูธรรมดาเป็นพระผงทั่วไปนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเป็นจีวรของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ติดอยู่ด้านหลังด้วย แล้วก็จะเป็นเกศาต่างๆ เป็นผงมวลสาร เป็นผงช่อของพระกิ่งพระไพรีพินาศตั้งแต่ยุคปี 2495 นะคะแล้วก็จะมีผงตะไบของปี 30 ด้วยนะคะ หลายอย่างเลยอยู่ด้านหลังเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเบียร์จะซูมให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2543 นะคะ หรือว่าเป็นพระไพรีพินาศรุ่นผงหยก หรือว่ารุ่นหงหยกนั่นเองนะคะ เบียร์เคยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เมื่อนานมาแล้วเนี่ยได้มาองค์2องค์เนาะก็คือจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ แต่ว่า4องค์นี้เบียร์ได้มาเป็นซองแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือซองแค่2นะคะ อีก2ซองคือเขาเปื่อยขาดไปแล้วต้องขออภัยพี่ทุกท่านด้วยเนาะด้านหน้าองค์พระนะคะ ก็จะสวยงามคมชัดแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นรัศมีลึกคมนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงฐานบัวเนี่ยองค์นี้เนี่ยจะมีเป็นผงตะไบอยู่ด้วยเนาะจะไม่ได้มีทุกองค์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะโรยผงตะไบไว้ที่ด้านหลังนะคะ แต่ว่าองค์นี้พิเศษหน่อยมีติดมาด้านหน้าด้วยแผ่นใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีเป็นมวลสารต่างๆเนาะก็คือเป็นผงมวลสารนั่นแหละนะคะ ตอนที่เขาโรยนะคะ ก็จะมีการติดมาที่ด้านหน้าบ้างเป็นบางองค์นะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น พระจีวรแบบนี้นะคะ เป็นจีวรของสมเด็จพระสังฆราชแบบนี้เลยนะคะ ติดไว้ที่ด้านหลังทุกองค์แบบนี้นะคะ ตามคลิปได้เลยนะคะ พี่ๆทุกท่านเนาะ แล้วก็ในแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีผงมวลสาร ผงช่อของพระกิ่งไพรีพินาศปี 2495 ผงช่อกิ่งปวเรศปี 30 นะคะ แล้วก็ผงช่อพระไพรีต่างๆ หลายๆรุ่นนะคะ พิธีใหญ่เขาก็จะเอามาตะไบแล้วก็เอามาใส่ไว้ที่หลังพระองค์นี้นะคะ แล้วก็จะมี ผงมวลสารต่างๆเนาะเอามาตะไบเพิ่มเติมตามคลิปเลยนะคะ ตามภาพได้เลยเนาะแล้วก็จะมีเส้นพระเกศาด้วยนะคะ มีพระเกศาทุกองค์นะคะ อยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางองค์อาจจะแบบมีเยอะหน่อยนะคะ ผุดออกมาด้านนอกนะคะ แต่ว่าทุกองค์พระมีเส้นพระเกศาของเกจิอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ จะมีพลอยแดงด้วยนะคะ ติดมากติดน้อยแล้วแต่องค์เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาหาเบียร์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ